สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้บอลแล้วก็แก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ Wiggle Wave สมุทรสงครามครับดูความกว้างใหญ่ของสนาม สุดยอดบอกเลยว่าวันนี้ต้องเก็บให้ครบทุกมุมทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นจะมา ทำอะไรที่นี่กันบ้างนะฮะฝากติดตามด้วยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์สมาชิกแก๊งหน่อยดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับสนามที่นี่นะฮะ พี่ปอ
วันนี้เหรอ แหกแน่เลย
แหกแน่เลยเหรอ
แหกแน่
อะไรแหก
ขาเรานี่แหละ แต่น่าจะสนุก
เรามันสายแหกอยู่แล้ว
เรามาสายแหก
ใช่
แหกปากค่ะ
เดี๋ยวไปดูเขาแหกกันเนาะ บอกเลยว่าคนเนี้ยขึ้นชื่อเลยเรื่องล้มทุกสนาม ตั้งแต่เริ่มเล่นจนทุกวันนี้ก็ยังล้มอยู่เดี๋ยวเราจะเก็บภาพตอนแอนล้มแล้วเราจะมานับกันว่าวันนี้แอนจะล้มทั้งหมดกี่ครั้งโอเค โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กับพี่ตูนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ Wiggle Wave สมุทรสงครามแห่งนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาถามพี่ตูนกันว่า รายละเอียดของสนามคอนเซปต์ของสนามที่เขามีแรงบันดาลใจในการสร้างเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ที่นี่นะครับ Wiggle Wave เนี่ย เอาตึกเก่านะครับที่เป็นโรงหนังเก่าเนี่ยเอามาทำนะครับ
อ๋อถึงว่าเห็นเป็นเหมือนมีบันไดเป็น step step ขึ้นมาก็คือใช้โครงเดิมเลย
ใช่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 ครับผมอยากทำลานสเก็ตอะไรเงี้ยเอ้ยพี่เอาตรงนี้มาทำลานสเก็ตดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับแต่แบบคอนเซปต์แบบสวยมากนะฮะบอกเลยว่าภาพถ่ายแบบคนมาที่เนี่ยถึงเล่นไม่ค่อยเก่งเอาจริงๆภาพได้กลับไปอะคุ้มแน่นอนก็อันนี้ฮะเขามอบ สติกเกอร์แก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นนะครับ ปักหมุดเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับพี่
Hi girl สวัสดีค่ะ มาพบกับช่วงโบกหน้ากับหมามุ้ยนะคะ วันนี้มาดูกันดีกว่าว่ามุ้ยจะแต่งหน้าไปเล่นสเก็ตยั่วๆยังไง ช่วงโบกหน้ากับหมามุ้ย อันดับแรกนะคะ เราต้อง apply moisturizer ให้หน้าชุ่มฉ่ำก่อนค่ะ แล้วก็ตบแป้ง cushion เบาๆ ค่อยๆ tap นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลืมไม่ได้เลยคือคอนซีลเลอร์ค่ะ แต้มเข้าไปบริเวณที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เอานิ้วของเรานะคะ tap tap เบาๆแบบนี้ ต่อมามุ้ยเลือกใช้สีอายแชโดว์สีน้ำตาลออกชมพูชมพูหน่อยนะคะ ให้มีความเป็นสายฝอเบาๆ แบบนี้ แล้วก็เติม glitter ที่หัวตา ค่ะแล้วก็ลืมไม่ได้เลยคือใต้ตาค่ะ ต่อมาก็ปัดขนตาใช้ไล่เบาๆแบบนี้ แล้วก็มาสคาร่าค่ะ โบกเข้าไปค่ะโบกโบกค่ะ sis อย่างนั้นละค่ะเลิศ ต่อมานะคะก็เขียนคิ้วมุ้ยเลือกเขียนคิ้วเป็นฝุ่นนะคะ เพราะว่ามุ้ยคิดว่ามันแม่นมากกว่า แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะโบกบริเวณคิ้วเพื่อเก็บงานให้ละเอียดมากขึ้น หลังจากนั้นจมูกของเราก็จะต้องพุ่งสุดๆค่ะ เอาสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ไล่เบาๆแบบนี้ หลังจากนั้นก็ปัดแก้มโบ๊ะโบ๊ะเชะเชะแบบนี้นะคะ ขอให้เป็นสีชมพูออกส้มๆหน่อยก็จะเลิศ แล้วก็ไฮไลท์ตรงบริเวณคิ้วนะคะ แล้วก็โหนกหน้าผาก จมูก สันจมูก เบาๆแบบนี้ ทีนี้ลิปมุ้ยขอเลือกสีแดง เลือดหมู เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีแรงเล่นสเก็ตนะคะ เราต้องเอาฉ่ำๆแล้วก็ลืมไม่ได้คือลิปกลอสนะคะโบกๆเข้าไปจะได้ finish look สายฝอโบกหน้าโดยหมามุยวันนี้ น้ำหอมเบาๆกุชชี่แล้วก็เราก็จะได้ finish look แบบนี้นะคะ เตรียมพร้อมกับการไปยั่วผู้โอ๊ยคันไปเล่นสเก็ตค่ะ ยังไงชอบก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในสนามแล้วนะฮะ ทุกคนแบบตั้งหน้าตั้งตามุ่งไปที่มุมของตัวเองมาก เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาเล่นอะไรกันบ้าง คันนี้อันนี้จันเอก จันเอกจันปั๊บ แล้วก็คุณกิรตินะฮะ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นตรงสาวๆอยู่ตรงนู้น ขอสัมภาษณ์ อาจารย์บอยหน่อยฮะ ถามอาจารย์บอยหน่อยว่า เรามาแอบให้คะแนนกันดีกว่าว่าวันเนี้ยอาจารย์บอยให้ใครเป็นคนแต่งตัวที่แบบ โดนที่สุด
เอาโดนทางไหน เรียกให้เคลียร์ก่อน
<laughs> โดน
แล้วมึงถาม
เอาทางมึง
ใกล้ๆด้วย กูจะตอบไง
<laughs> ไม่เดี๋ยวไม่เราอยู่สองคนตรงเนี้ย
ฮะ
ในกล้องเห็นเราสองคน
อันนี้เพื่องานเพื่อการเพื่องาน
เพื่องานเพื่องาน
โอ้ยถ้าแซบสุดก็ต้องเทรนเนอร์แซบแล้ว
ไม่โอ้ยเอ้ยเขาแอบไปลงยันมาแล้วเว้ย ยันนี้ลมไม่เจ็บ
ชื่อแก๊งนะครับ
<laughs> งงมาก
เนี่ยแล้วมึงก็ดูเดี๋ยวเขาก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> ดู ครอบครัวเราฉันคืองานของเราฮะ โอเคไปดูบรรยากาศครับ นั่นไงล้มแล้ว
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.